สวัสดีครับ กำลังมุงหลังคาครับผม มุงหลังคาหลังคามุงกระเบื้องนะครับนะอันนี้มันกระเบื้องนะครับ กระเบื้องสีนะครับนะ มุงกะสี นะครับนะ ตั้งไว้เลยครับเดี๋ยวผมสต็อปไปก่อนครับ นะ กำลังมุงนะครับ นี่นะครับ ในหลายแผ่นนะครับ บ่ได้เอามันจดกันนะครับเอาแบบนี้เลยนะครับนะบานสร้างนะครับบานศิลนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับเด้อ สังเกตเบิ่งครับ นะครับนะ ขอบคุณนะครับ นี่คือฝีมือครับ เทือแรกครับผม <laughs> เทือแรกครับที่มามุงหลังคานะครับนะ
สาใหม่มาให้ภาษาใหม่เลย
นะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ